สวัสดีครับเราอยู่กับน้องอีฟเนาะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องอีฟมาทำอะไรเอ่ย
ดูดไขมันเหนียงค่ะ
เดี๋ยวไขมันลดเหนียงเนาะเคยฉีดมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็มันก็กลับมาใหม่อยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค วันนี้ขับรถมาจากร้อยเอ็ดเนาะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดนะครับเพราะความสวยอยู่ใกล้แค่เอื้อมศรีสะเกษกับร้อยเอ็ดก็คือแค่ปากซอยเนาะ
ถูกต้องค่ะ แค่ปากซอยค่ะ
โอเคความตื่นเต้นตอนนี้ให้เท่าไหร่
อ่า ตื่นเต้น
นิดนึงดู
นิดนึง <laughs> นิดนึง
นิดนึงเพราะคือความตั้งใจอยากเอาเหนียงออกมากกว่าความตื่นเต้นเนาะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะมาดูวิดีโอตอนหลังทำเนาะว่าจะความตื่นเต้นจะกับ คิดประมาณไว้จะประมาณเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
โอเคเจอกันอีกทีนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ไหมดึงเพื่อให้กระชับแล้วก็เวลาเราร้อยไหมเข้าประจำประจำนะครับตำแหน่งที่ไหมมันเกี่ยวมันจะสลายไขมันตรงนั้นไปด้วยแล้วมันทำให้เนื้อมันตึงด้วย
อืม
มันจะได้สองจุด นอกจากที่มันทำให้เนื้อตึงมันทำให้ไขมันตำแหน่งที่มันก้มหน้าตรงนี้นะโอเค ก้มอีกนิดนึงนะครับ เยอะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลางซะเยอะ
เดี๋ยวน้องอีฟลองก้มหน้าลงนิดนึงโอเคครับ
ดูดไขมันเหนียงแก้ไขคางสองชั้นนะครับ โอ้โหเวลาคนไข้นอนมันจะเห็นชัดมากเลย นะครับนั่นคือตำแหน่งที่เราจะเอาไขมันออกแล้วก็เก็บกระชับเนื้อตรงนี้นะครับ
โอเค
หลังจากดูดไขมันไปนะครับ ก็ผิวตรงที่เคยเป็นคางสองชั้นก็จะแบบ นี่ครับเหลือแต่ผิวหนังบางๆนะครับ ก็ถ้าเห็นคร่าวๆก็คือคางสองชั้นหายไปนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ประมาณ 3-4 เดือนก็จะเห็นชัดขึ้นกว่านี้นะครับ มันอยู่ด้านใต้เนาะ
อืม
ปกติมันไม่ได้ดึงได้เป็นเส้นแบบนี้เนาะใช่ไหม แล้วหลังจากนี้ปุ๊บมันก็จะเกิดพังผืดขึ้นมาด้านใต้ผิวตรงนี้นะครับแทนที่ไขมันที่โดนดูดออกไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บพอไขมันพอมันพังผืดมันเริ่มยุบหดตัวครับผิวหนังก็จะรัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้ที่พวกนี้มันยังบวมยาชาเนาะที่ฉีดเข้าไปเนาะ แต่เห็นคร่าวๆเวลามองข้างนะครับคางสองชั้นก็หายไปแล้วเนาะ รอแต่มันให้มันกระชับเข้านะครับอันนี้คือไขมัน เห็นไหมที่ลอยๆเนี่ย เหลืองๆนี่คือใช่หมดเลยเนาะ
แต่มันผสมพวกเลือดพวกน้ำเกลืออะไรเงี้ยนะครับ
ผสมพวกเลือดพวกน้ำเกลือนะครับประมาณนี้
แต่ตัวที่เป็นเม็ดไขมันจริงๆจะเป็นตัวน้ำเหลืองนะครับ
โอเครอบนี้ได้ไหมครับบางๆใช่ไหมครับ
น้องอีฟเป็นยังไงบ้างครับหลังดูด เยี่ยมเยี่ยมเนาะตอนดูดเจ็บไหม
ไม่เลยค่ะ
ตอนดูดไม่เจ็บเนาะแต่ว่าตอนมียาชาเข็มแรกจะเจ็บนิดหน่อยเนาะ พอตอนดูดก็ชิลจะเป็นรู้สึกแบบว่าการดูดเฉยๆนะครับจะไม่ได้เจ็บเนาะ
ค่ะชิวค่ะ
โอเคชิล ไม่เป็นไรจะได้ติดใหม่เจ็บอย่างที่คิดไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะโอเคเดี๋ยวติดผ้าก๊อตใหม่นะตอนนี้ผ้าก๊อตแบบว่าหลุดแล้วเลียวมากเดี๋ยวจะติดใหม่เนาะ